สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราดูบรรยากาศนะครับกับภูม่านฟ้านะครับวันนี้มา พอดีฝนตกครับผมก็เลยมาแปะมาฝั่งด้านนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าต่อไปน่าจะเป็นทำน่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์ครับทีนี้ก็เลยเขามาวางไว้แถวนี้ก่อนเนาะนี่สตาฟจระเข้จระเข้นะ นี่นะ เนี่ยนะฮะจระเข้แล้วก็มีอะไรครับมีปาก
แค่ตัวเล็ก
มีจระเข้ตัวเล็กแล้วก็มีเงิน
เหรียญ
มีเหรียญด้วยนะตัวใหญ่ก็
เหรียญ
มีเหรียญเหมือนกันนะนี่มีเหรียญเหมือนกันนะ นี่ตัวใหญ่นะ
เหรียญเหมือนกัน
นี่ตรงนี้ก็จะมี
จะมีเต่าทะเลด้วย
อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งฮะเดี๋ยวเต่าทะเลนะก็จะมีเต่าทะเลด้วย ตัวนี้ก็ นี่นะ ตรงนี้ก็จะมี พุทธรูปครับ ต่างๆนะคุณผู้ชมครับ บริเวณนี้นะ แล้วก็มีที่น่าจะชาวบ้านอะไรนี่ฮะ
อันนี้ของที่ระลึก
ไม่ใช่เป็นของที่ ชาวบ้านเขา เอามาบริจาคนะฮะก็จะเป็น
บริจาค
นี่ฮะ ต่างๆนะ มีพระนี่ฮะ ที่ขุดพบอะไรลักษณะเงี้ยครับท่านผู้ชมครับ นั่นจะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ ตะเกียงเจ้าพายุครับ แล้วก็ อันนี้ น่าจะเป็น ก๊อกน้ำ ที่ใส่แล้วก็บาตรเนี่ยบาตรบาตรบาตรเป็นบาตรไม้นะครับแล้วก็ตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็พัดลมเก่านะ นี่เก่ามากเลยฮะ แล้วก็ที่พิมพ์ดีด แล้วก็มี หีบสมบัติ นี่หีบสมบัตินะ
มีช้างด้วย
แล้วก็มีนี่หลายคน กระต่ายรูปคนกระต่ายที่ขูดมะพร้าวนี่นะฮะนี่ กระต่ายขูดมะพร้าวนะแล้วก็ช้างช้างปั้นนะฮะ แล้วก็ไมลอย ที่สนใจสุดคือตรงนี้พัดลมพัดลมเก่ามากเลยนะท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ที่พังแล้ว
มันเก่าจริงๆนะฮะใช้ระบบอะไรเนี่ยท่านผู้ชมดูลวดลายอย่างสวยงามเลยฮะ นี่เลยเป็นพัดลมเก่านะ นี่ แล้วก็ของเก่านะ แล้วก็อรนาถ แล้วก็นี่หีบหีบตัวนี้น่าจะเป็นหีบใส่ผ้าไหมนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยเขาบอกว่าหีบใส่ผ้าสมัยโบราณเนี่ยก็สมัย แล้วก็มีทีวี แล้วก็
ทีวี
ตาช่างนี่ตาช่างตาช่าง
ตาช่าง
แล้วมี มีเก้าอี้นะเก้าอี้นะครับ แล้วก็มีทีวีรุ่นเก่าครับ นี่หลายท่านถ้าเคยเห็นถ้ารุ่นรุ่นผมเนี่ยก็จะเป็นทีวี น่าจะเป็นธานินหรือเปล่าฮะที่ยี่ห้อ โอ้มีไดสตาร์ด้วยฮะ เล็กทริกก็ยังมีฮะ โอ้สุดยอด แล้วก็นี่นี่ลูกอะไรครับ หินเหรอ หินนะฮะ เออนี่คืออะไรเนี่ยพี่ไม้
อืม ทีวีนี้ทีวีรุ่น
ทีวีโกสตาร์แล้วก็หม้อ
ก็อันนี้อันนี้จะเป็น
ที่อะไรครับ ที่ดี ไม่น่าจะใช้
ทีวี อันนี้ใช่
อันนี้ก็หม้อเก่านะฮะ
หม้อหม้อเก่า
แล้วก็จะมี นี่หม้อ น่าจะมีกลวยด้วยนะอ๋อนี่ครับ นี่ กระบวย ไหแล้วก็นี่
อันนี้ก็จะเป็นเต่าทะเล
เต่าทะเลครับสตาร์ไบนะที่ไบสตาร์ไบ ตรงนี้
มีตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่
อ่าอันนี้ตัวเล็กแล้วก็นี่ตัวใหญ่นะครับมีกุ้ง ด้วยครับอ่ะอยู่บริเวณนี้มีอะไรบ้างครับนี่ฮะ
แล้วก็จะเป็น
โอ้หอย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 สัง
หอย หอย
นี่หอยครับหอย
อันนี้อันนี้ใหญ่มาก
นี่หอยสัง
นี่ อันเนี้ยใหญ่มากเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็เป็นปลานะ
ปลา
เป็นปลานะเนี่ยนี่ นี่น้ำทะเลนะนี่ก็เป็นหอยนะ
มีหอย
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตะเกียง
เกียง
ตะเกียงน้ำมันนะ
เกียง
เป็นตะเกียงน้ำมันแล้วก็นี่
มีลำโพง
เครื่องคิดเลข
มีวิทยุ
วิทยุ
เก่า
เก่ามาก มีวิทยุรุ่นเก่าครับ มีใส่เทปได้ด้วยเห็นไหมใส่เทป นี่นะอ่าอยู่เลยนี้นะฮะ แล้วก็เครื่องดนตรีครับ มีเครื่องดนตรีด้วยนี่
เครื่องดนตรี อันนี้ก็จะเป็น
นี่ น่าจะ เครื่องอะไรเก่ามากแล้วก็มี โอ้แล้วก็ตัวนี้ฝังแล้วก็มาถึง
บีแตร มาถึง
จระเข้นะครับนี่นะครับอยู่บริเวณนี้นะ
จระเข้
ถ้าท่านมาก็จะ
แล้วก็มีรูปภาพ
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟเสร็จก็ท่านก็จะมาฝั่งด้านนี้ก็จะ
แล้วก็มีรูปภาพ
ครับรูปภาพครับโอ้โหรูปภาพอะไรเนี่ย นี่ครับรูปภาพครับพี่ใบบอกรูปภาพอะไรเนี่ย แล้วก็
ตู้ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูปราสาทต่อ
กองหอยมิตรนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เราจะไปดูปราสาทต่อนะครับ นี่หมากครับ โอเคครับ อ่ะเราจะออกดูบรรยากาศข้างนอกครับฝนเลิกฝนเลิกเลิกตกแล้วนะครับไว้ถือร่ม นี่นะ ตรงนี้น่าจะทำใหม่นะท่านผู้ชมครับ
ก็จะเป็น ทำใหม่
ตอนที่ผมมานี่ก็ยังยังไม่มีนะ
มีทางเดิน ตัวนี้ก็จะเป็นทางเดิน
ใช่ทางเดินแล้วก็ นี่นะฮะทางเดินนะครับ บริเวณนี้นี่ฮะ ตอนนี้ก็ ทางเดินนะครับ นี้ก็เป็นพระพุทธรูปปางวันจันทร์นะครับ ปางห้ามญาติครับนี่นี่สวยงามมากเลย นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
อันเนี้ยที่ไว้เนี่ยเป็นศาลาพิพิธภัณฑ์นะครับศาลาพิพิธภัณฑ์นะ นี่ ตรงนี้เพิ่งสร้างนะครับยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ
ข้างในนั้นก็จะเป็น
หนู อ่าครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกาแฟนะแล้วก็
ไปดูไปดูไป
นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรครับสิงครับสิง สองตัวนะหน้าสิงครับมาดูที่หน้าสิง ฝนตกมาพอดีเลยครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศชุ่มฉ่ำเลยนะครับ นี่นะฮะ ดอกไม้ก็กำลังงามนะครับเจอฝนพอดีเลยครับ ให้เดินดูนะครับบรรยากาศนะฮะ นี่ดู เริ่มสวยแล้วนะ ถามว่าตรงนี้เสร็จหรือยังยังครับยังไม่เสร็จครับ นี่ เป็นภาษาไทยหรือภาษาเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะท่านผู้ชมครับ นี่บริเวณนี้ ที่ตรงหน้าศาลาพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรตรงไหนครับท่านผู้ชมครับ
ปราสาท ตรงนู้น
ใช่ครับ วันนี้ฝนตกพอดีเลยนะครับชุ่มฉ่ำกันไปเลยนะ
ตรงนู้นก็จะเป็นช้าง
ครับ
ไปดูกัน
พี่ไบร์ทตรงไหนช้างครับนี่พี่ช้างสองตัวนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดครับอ้าวหลวงปู่ทวดน่าจะสร้างใหม่นะท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศกันแล้วกันเนาะนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีร้าน
ตรงนี้ก็จะเป็นพระ
นี่ เนี่ยหลวงปู่ทวดครับ
สีม่วง
หลวงปู่ทวดตรงนี้ เห็นเห็นเขากำลังทำอยู่นะท่านผู้ชมครับนี่หลวงปู่ทวด นี่หลวงปู่ทวด
เรื่องของ
นี่ กำลังสร้างอยู่พี่ไบค์แกมาทางนี้
ปีละครั้ง
อืมตอนนี้ก็จะเป็นหลวง ปู่ทวดครับสลักหินครับ วันนี้ฝนตกพอดีเลยครับ ทำให้หลวงปู่ทวดเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ นี่บรรยากาศนะ อ๋อนะครับผมจบจบคลิปแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะติดตามคลิปต่อไปว่าผมจะไปถ่ายอะไรตรงไหนกันแล้วกันเนาะครับ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ตรงนี้น่าจะใหม่นะท่านผู้ชมครับ สวยงามครับ
ไปดูปราสาทนี้กันต่อ
นะ
ปราสาทหลังใหญ่มาก